สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะกะมื้อนี้เนาะจ้ะแมวพามาเที่ยวงานตลาดคริสต์มาสเนาะจ้ะอยู่ในตัวเมืองเบอร์ลินเนาะอ่าอยู่ Alexanderplatz ประเทศเยอรมนีเนาะจ้ะมื้อนี้พากันนั่งรถไฟมาจ้ะพี่น้องว่าสิขับรถมากะยากนำหม้องจอดรถเนาะเยอรมันสิเป็นแบบว่า หาหม้องจอดรถยากคักจ้าแล้วค่าจอดรถก็แพงเนาะแล้วก็ถ้าจอดผิดหม้องก็คือค่าปรับก็แพงจ้าพี่น้องก็เลยว่าพากันนั่งรถไฟไปดีกว่าเนาะจ้าจั่งบ่ได้ไปยุ่งวุ่นวายหาหม้องจอดรถเนาะมื้อที่แมวมานี่เป็นวันจันทร์เนาะจ้าพี่น้อง ประมาณห้าโมงเนาะห้าโมงจ้ะแต่ว่ามืดไปหมดแล้วจ้าพี่น้อง คนหลายหลายขนาดวันจันทร์เนาะตอนแรกแมวว่าแมวสิมาวันอาทิตย์เนาะจ้าแต่ว่าย้านคนหลายเนาะก็เลยว่าเออไปวันจันทร์ดีกว่า แต่คนก็ยังหลายจ้าพี่น้อง ของขายหลายหลายอยู่เนี่ย เขาเจ้าจัดงานได้ใหญ่คักจ้าอยู่นี่เพราะอยู่เนี่ยในตัวเมืองตรงเนี้ยเนาะจ้ามันเป็นพื้นที่กว้างกว้างหลายเนาะอยู่นี่เนาะจ้าห่างจากบ้านแมวประมาณหกถึงเจ็ดกิโลเนาะจ้าหม้องที่แมวไปมารอบที่แล้วนะอ่าอยู่บ่ไกลจากบ้านแมวเนาะจ้าของขายหลายจ้าพี่น้อง มีแม้กระทั่งพวกแบบเครื่องประดับเนาะ พวกเครื่องเงินแหมจ้าของตกแต่งบ้านเนาะ ของกินก็หลายจ้าพ้องหลงกันจ้าพี่น้อง แมวหาแฟนแมวบ่พ้อเลามายืนท่าอยู่พี้อันนี้เป็นซุ้มเนาะจ้าเขาเจ้าสิมีซุ้มให้สำหรับอ่ายืนดื่มหรือว่าจะกินหยังก็เราก็สามารถซื้อมาแล้วก็อ่ามายืนมานั่งกินได้เลยเนาะจ้าเดี๋ยวแมวสิพาย่างไปเบิ่งรอบๆเนาะจ้าว่าเขาเจ้ามีหยังขายแหน่เนาะเพื่อแบบว่าอ่ามีอิหยังที่แบบว่ายังบ่เคยลองนะจ้ะก็จะลองเนาะของเล่นเด็กน้อยก็หลายจ้าพี่น้อง เครื่องเล่นเนาะจ้างานนี้ถูกใจเทิงเด็กน้อยเทิงผู้ใหญ่เนาะจ้ะเป็นตาพาลูกมาคือหยังนี่ของเล่นหลายเนาะขาชอปปิงขากินเนาะจ้ะต้องมางานแบบนี้ แต่ว่าราคาก็แอบแพงแหน่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะย่างมาฟากนี้บ่ค่อยมีคนเนาะจ้ะคนบ่ค่อยหลายทางนี้แมวเห็นต้นคริสต์มาสเดี๋ยวแมวสิพาย่างไปเบิ่งต้นคริสต์มาส นี่มีต้นคริสต์มาสใหญ่เนาะจ้ะอยู่นี่ ตกแต่งไฟสวย อ่า ตกแต่งไฟสวยเนาะจ้ะ แมวมาเจออันนี้จ้ะพี่น้องก็เลยแวะกินอันนี้ก่อน อ่า เป็นมันฝรั่งทอดเนาะจ้ะ เป็นมันฝรั่งแบบว่าเขาเจ้า อ่า มันฝรั่งสดเนาะจ้ะ เขาเจ้าหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ เป็นชิ้นบางๆแล้วก็ทอดเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีน้ำซอสให้เราเลือกหลายอย่างเนาะจ้ะ แต่ว่าแมวจำบ่ได้ว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะ แต่ว่าอันที่แมวสั่งมาเนี่ย แมวเลือกเป็นชีสเนาะจ้ะ สิมีชีสให้แล้วก็เราก็ อ่า จิ้มจิ้มเนาะจ้ะ กินไปก็ถามกันไปเนาะจ้ะว่าแซ่บบ่เนาะ ก็ ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะ ก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่าแมวเคยกินแต่ไปเป็นแบบว่าเป็นแท่งเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นชิ้นเหมือน อ่า อิหยังก็เหมือนชิป เหมือนชิปส์เนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าแบบทอดแบบสดๆเนาะ แซ่บอยู่จ้ะ อันนี้เนาะจ้ะ อ่า แมวจ่ายไปเจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์เนาะจ้ะ อ่า ประมาณถ้าเทียบเงินไทยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะจ้ะ อันนี้แมวแบบว่า อ่า เทียบแบบคร่าวๆเนาะจ้ะ ประมาณนี้เนาะ แวะกินจักหน่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวจั่งสิย่างต่อเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งวิวข้างหลังจักหน่อยเนาะ นู้นข้างหลังมื้อว่าหั้นเมื่อกี้เนี่ยแมวย่างไปมา ก็เลยย่างมาทางนี้ก็เลยมาแวะกินอันนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิย่างต่อเนาะ หนาวจ้ะพี่น้อง มือแมวจน จนแดงหมดเนาะ มันหนาว อากาศมันหนาว มันมีลมเนาะ มันก็เลยหนาว กินเสร็จแล้วจ้าพี่น้องพี่น้องย่างต่อบัดนี้ ย่างต่อมาอีกเห็นแฟนแมวเราบอกว่า อ่า เขาเจ้าสิมีหม้องให้เล่น อ่า สเก็ตน้ำแข็งเนาะจ้าแมวบ่ฮู้ว่าแมวเอ่อเว้าชื่อถูกบ่เนาะจ้าถ้าแมวเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า แฟนแมวเลาว่าสิพาไปเล่น อ่า สเก็ตน้ำแข็งเนาะ แมวเข้าไปถ่ายใกล้บ่ได้เนาะจ้าเพราะว่าแมวใส่กล้อง GoPro แล้วแบบว่า อ่า ถ้าเข้าไปใกล้แล้วหม้องไฟมันสิเป็นแบบลายๆตาแหมจ้า อันนี้เป็น อ่า ซาลามีแล้วก็เป็น เอ่อ ไส้กรอกฝรั่งเนาะจ้า เพราะว่าแมวเคยลองถ่ายเข้าไปใกล้ๆแล้วเนาะแล้วมันเป็นไฟกับเป็นไฟ พึบๆๆเนาะจ้ะมันบ่ได้เป็นกับไฟเนาะมันเป็นแบบว่า มันเป็น อืม เพราะว่ากล้องแมวเนาะจ้ะ ก็เลยถ่ายใกล้บ่ได้ ไปจ้ะผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายสิพาไปเล่นนั่นสเก็ตน้ำแข็ง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่เฮาย่างมาถึงแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นลานสเก็ตน้ำแข็งที่เขาเจ้าเล่นกันเนาะนี่ อันนี้เนาะจ้ะอ่า เอ่อแฟนแมวเราบอกว่า อ่าเฮา อ่าเสียแค่ค่าเช่ารองเท้าเนาะจ้ะ คนละห้ายูโรเนาะ แล้วก็สามารถอ่าเล่นได้สี่สิบห้านาทีเนาะจ้ะ นี่เขาเจ้าสิมีเป็นรอบเป็นรอบเนาะแล้วก็เขาเจ้าสิมีช่วงแบบว่าอ่าทำความสะอาดเนาะจ้ะ ออกจากลานสเก็ตน้ำแข็งมาจ้ะพี่น้อง อ่าแมวกับแฟนไปเล่นกันเนาะจ้ะแต่ว่าแมวบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า อ่าแมวใส่รองเท้าแล้วมันลื่นแรงแหมจ้ะพี่น้อง แล้วแมวเล่นบ่เป็นแล้วมันเมินเนาะแบบแมวก็ย้านแบบว่าล้มอย่างงี้เนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย พากันย่างออกมาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้เนาะจ้ะว่าเขาเจ้ามีอิหยังขายอีกเนาะ เครื่องครัวก็มีเนาะจ้ะ แฮ่งดึกคนแฮ่งแต่หลายเนาะจ้ะเหมือนแบบว่าเขาเจ้าเลิกงานกันมาเนาะเขาเจ้าเลิกงานมาแล้วเขาเจ้าก็มาแวะกันอย่างงี้เนาะจ้ะเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นอยู่ในอ่าอยู่ในเมืองเนาะ นี่เครื่องเล่นเด็กน้อย อันนี้น่าจะเหมือนแบบว่าเอ่อม้าหมุนบ้านเราเนาะจ้ะ อันนี้แมวอยู่อีกฟากทางหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาเห็นรูปปั้นเดี๋ยวพาย่างมาแวะเบิ่งรูปปั้นจักหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้เป็นรูปปั้นน่าจะเป็นรูปปั้นแบบว่าเกี่ยวกับของบ้านเขาเจ้าเนาะของศาสนาเขาเจ้าเนาะจ้ะ พากันย่างอยู่สองสามรอบแล้วจ้ะพี่น้อง แมวพากันแวะไปซื้อเอ่อไวน์ร้อนเนาะจ้ะ ไปแวะพากันดื่มอ่าไวน์ร้อนคนละแก้วแล้วก็ย่างต่อเนาะจ้ะ ช่วงอ่าหน้าหนาวบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าสิมีแบบว่าไวน์ต้มเนาะจ้ะเป็นไวน์ร้อนเนาะ เหมาะสำหรับหน้าหนาวแบบนี้เนาะจ้ะอากาศเย็นๆเนาะ ไวน์ต้มร้อนๆเนาะจ้ะ อันนี้เขาเจ้าขายเอ่อ ของตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะ พากันย่างจนเมื่อยแล้ว เดี๋ยวสิหาพากันหาทางออกเนาะจ้าบัดนี้ สิพากันกลับบ้านเนาะจ้า กะผู้ใดมักคลิปวิดีโอของแมวเนาะจ้าแมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไป กะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของแมวเนาะจ้า
We are going home now.
<laughs>